เราเป็นแบบว่าเกษตรกรเราต้องประหยัด
นี่ค่ะเบิ่งใกล้ๆค่ะ
ถ้าบ่ประหยัดก็บ่ไหวคือกันเดะเนาะ ของมันรายได้ก็บ่หลายปานใด
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนจ้าพ่อๆกับหมอลำทำเกษตรอีกแล้วค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนาพิกัดอยู่บ้านไม้ผู้ท่องตำบลคันไร่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเป็นแปลงของคุณแม่ธนาภาเรือนเจริญแปลงนี้หมอลำทำเกษตรเคยมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง2 เดือนที่ผ่านมาแล้วจ้ะพี่น้องแต่มื้อนี้เพิ่นมีนวัตกรรมใหม่นั่นก็คือใส่สปริงเกอร์แบบเฮ็ดเองเดี๋ยวเราไปพบพ่อแล้วก็ไปเว้าคุยกับเจ้าของแปลงเพิ่นเลยจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะแม่
จ้าจ้าหวัดดีจ้า
เป็นจังไดคะสบายดีบ่คะแม่
ค่ะสบายดีจ้าสบายดีจ้าจ้า
มาเยี่ยมยามถามข่าวค่ะ แปลงโคกหนองนาเฮาครบ4 เดือนแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า4 เดือนละจ้า
4 เดือนพอดีแม่นบ่
จ้า4 เดือนพอดี
4 เดือนเต็มๆ
จ้า
พืชพันธุ์ธัญญาหารเฮาก็เต็มคือกันเนาะแม่เนาะ
จ้าเต็ม <laughs> เต็มเลย
เต็มเลยบัดนี้มางวดนี้งามค่ะพี่น้องงามงาม
พวกพี่ก็ได้ขายแล้วเก็บไปขายหลายรอบละ
ได้ขายแล้วแม่นบ่คะ
จ้าได้ขายละ
อันขายอยู่บ้านเฮาหรือ ขายจั่งใดคะ
ขายอยู่บ้านเท่าแน่แล้วก็ส่งไปใต้ส่งไปสตูลเมื่อกี้อ่ะ
ห่วย
10 กว่าโล
คือซับบันไดไปไกลแท้ล่ะแม่
<laughs> ลูกไปอยู่พุ่นก็ได้ให้
<laughs> อ๋อลูกไปอยู่พู้น
จ้ะก็ได้ลองส่งไปให้ลูกขายเบิ่งมันอยู่พุ่นมันโลละ250นะเขาซื้อกินนะ
โอ้ พอดีลูกมาก็เลยเอาไปขายนำแม่นบ่คะ
จ้ะบ่ จ้ะบ่ได้มาจ้ะตั้งส่งไป
โอ้ลูกบ่ได้มาตั้งส่งไป
จ้ะตั้งส่งไป
ค่ะมื้อนี้คุณแม่ธนาภาค่ะขออนุญาตเด้อค่ะ อัน
จ้าจ้า
มาเยี่ยมยามถามข่าวจ้ะหลังจากที่หนูเคยมาแล้วนั่นประมาณเกือบ2
จ้า
เดือนเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
ตอนที่มาตอนนั้นแปลงโคกหนองนาเฮาเพิ่งได้2 เดือนเต็ม
จ้า
แต่ว่ามามื้อนี้ก็เป็น4 เดือนเต็มแล้วนับจากมื้อที่เฮา
จ้าจ้า
ลงมือขุดเนาะจ้ะเนาะ
จ้า
แล้วก็พืชพันธุ์ธัญญาหารเฮาเดี๋ยวนี้ออก กำลังออกสู่ตลาดแล้วนะคะ พี่น้อง
จ้าจ้า
กะบักพริกกะออกแล้วเนาะแม่เนาะ
บักพริกบักม่วงก็เก็บไปขายล่ะ
บักม่วงก็เก็บขายแล้วนะคะ
จ้า
แล้วก็อันพวกบักทั่ว
ทั่วนี่ก็พอได้กินเพราะว่าบ่ได้อันนั้นยานะมันเป็นเพลี้ยหน่วยไหนเพลี้ยบ่ลงก็จังได้กินจังซี่นะ
มันมีเพียเนาะ ค่ะเบิ่งค่ะพี่น้องนี่บักฮุงเฮามางวดนี้เป็นเริ่มเป็นดอกแล้วค่ะ
จ้า จ้าบักฮุงก็เป็นดอกล่ะ
เริ่มเป็นดอกแล้วค่ะ แต่ว่า รายได้เฮามีเข้ามาแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะมีล่ะ
ตอนหนูมาตอนนั้นนั่นบักพริกนั่นกำลังงามบ่ทันเป็นหน่วยเนาะ
จ้าจ้า ค่ะแม่นแม่น
แต่ว่ามางวดนี้เป็นแล้วค่ะพี่น้อง เจ้าของแปลงเพิ่นบอกว่าเก็บขายได้ เงินหลายบาทเติบแล้วว่าซั่นว่า
จ้า
เบิ่งต้นกล้วยต้นอ้อยงามงามค่ะแปลงโคกหนองนาพื้นที่เฮาจักไร่ค่ะแม่
ค่ะไร่เดียวจ้ะ
เฮ็ดโคกหนองนาไร่เดียวเนาะ
ค่ะแม่นแม่น
โคกหนองนาไร่เดียวค่ะพี่น้องพ่วมพอดีพอดีสอง
จ้ะ
สองเฒ่าตากับยายค่ะ
ค่ะ <laughs>
เฮ็ดซ้ำนี่พ่วมพอดีค่ะ จังบ่เมื่อยแห้งโพดเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
ปูปลาหน้าน้ำเฮาก็คือเก่าเนาะแม่เนาะ
จ้ะก็มีก็บ่อนั่นสองบ่อนั่นจับขายไปล่ะ สิเบิดล่ะ
ขาย ขายเบิดแล้วว่าติ
จ้ะก็เหลือบ่หลาย
อืม
เอาไว้ถ้าอันนั้น ซื้อกินจ้ะ
ไปถ้ากินไปถ้าซื้อกิน
จ้ะ
นะคะพี่น้องอุดมสมบูรณ์จ้ะ
จ้ะ
มางวดนี้น้ำบกเนาะแม่เนาะเพราะว่าน้ำชลประทานเขาปิดแล้วเนาะ
จ้ะ ค่ะแม่นแม่น
เขาปิดแล้ว
ปิดแต่ต้นเดือนเมษา
ปิดตั้งแต่ต้นเดือนเมษาพุ่นค่ะ
วันที่5 เมษาเขาปิด
มื้อนี้ก็วันที่20บ่
แม่น 20
มื้อนี้วันที่20เนาะ
จ้ะ
นี่ค่ะพี่น้อง หมกพริกผักเผ็ดเพิ่น
<laughs> บักพริกก็จั่งซั้นล่ะบ่แนวบ่ได้ฉีดยาเอาตามธรรมชาติเลย
เอาตามธรรมศาสตร์แบบบ้านๆเฮาเนาะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะแม่น
บ่มีหวานมียาค่ะ
บ่
แนวนี้ล่ะมันจังปลอดภัย
ค่ะ
อยู่ในนี้แม่เราสิใส่หลักสูตร ใส่โฮมดินนะแม่เนาะ
ค่ะแม่นแม่น
ค่ะสิใส่ฟางโฮมดินค่ะพี่น้อง
จ้ะอันนี้ไก่ที่เขามา <laughs> ไก่ตาแหน่ไก่เจ้าของแหน่
มันบ่ฟังความ
มาสะอ๋อแม่นมาเคลียร์
กล้วยก็ออกลูกออกเต้าแล้วแม่กล้วยพันธุ์หยังคะนี่แม่
ตัวนี้บ่ตัวนี้ มันกล้วยน้ำว้าอยู่บ่มันมีกล้วยตีบใหญ่ต้นหนึ่งอยู่ว่างใดบุนี่จักแม่นต้นใดดอก
สงสัยมันต้นน้ำหนูนี่ว่าจัก นี่ใบหนาๆนี่ค่ะ
คือเนาะแม่นแม่น
นี่ล่ะสิแม่นตีบใหญ่ม่อนน่ะสิแม่นน้ำว้าอยู่
แม่นมันมีต้นหนึ่ง
จ้ะ
เอาลองปลูกสักหมู่หนึ่งเบิ่ง
เอาบัดนี้มานี่มาเห็นแนวหนึ่งเด้พี่น้องบาดนี้ มาเห็นแนวหนึ่งได้บาดนี้น่าสนใจแห้งค่ะ อันผู้ใดเป็นผู้เฮ็ดค่ะอันแม่
พ่อบ้านค่ะ <laughs> พ่อบ้าน
อ๋อ
เป็นผู้ออกแบบ
พ่อบ้านเพิ่นเป็นผู้ออกแบบแม่นบ่คะ
จ้ะ ไสล่ะเราไปไสล่ะ
เอาเราหดน้ำเมื่อยว่าติ หดน้ำเมื่อยก็เลยออกแบบค่ะ
<laughs> รดน้ำเมื่อย จ้ะแม่นแม่นหิวน้ำหด <laughs> จ้ะ
อืม หิวน้ำหดบ่ไหว ตา ตาตา
<laughs>
<laughs> เจ้าของผู้เฮ็ด
เจ้าของผู้เฮ็ดสปริงเกอร์อะ
เจ้าของผู้เฮ็ด สปริงเกอร์แบบลดต้นทุนค่ะพี่น้อง
<laughs>
เบิ่งค่าอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์พี่น้องสนใจบ่แนวนี้เอา เดี๋ยวสิให้ตาเราเปิดให้เบิ่งค่ะ สิให้ตาเปิดให้เบิ่งเดี๋ยวก่อนอื่นมา ทำความรู้จักกับเจ้าของเพิ่นก่อนจ้ะ เจ้าของนวัตกรรมตาสวัสดีจ้า แนะนำตัวนิดนึงค่ะตา
อมรเทพเลื่อนเจริญครับ
อมรเทพเรือนเจริญ
ครับ
พ่ออยู่บ้านใดเนาะจ้า
บ้านโสรังสรรค์ครับ
โศกลังสรรค์ตำบลคันไร่อำเภอสิรินธร อันพ่อคะ อันนี้พ่อเฮ็ดเองบ่คะนี่
มา เฮ็ดเอง
ไปเบิ่งมาแต่ไสพ่อ
โอ้เห็นร้านเปิดให้เบิ่งใน YouTube นี่เขาก็บ่เฮ็ดแนวนี้ดอก
โอ้เห็นร้านเปิดให้เบิ่งเขาเฮ็ดแนวใดพ่อ
เขา
ต้นทุนเฮานี่สิประมาณจักบาทคะชุดนี้
ต้นทุนมันทั้งหมดนี่มันก็135 บาท อุปกรณ์
อุปกรณ์มันนี่เนาะจ้ะ
แม่น อันนี้ความยาวมันทั้งเบิดแล้วประมาณ50 เซน
ตัวนี้นะคะ
50 เซนนะ
เขาเอิ้นท่อหยัง
ท่อ PVC ท่อ6นี่
ตา ท่อหก
ซุม
หกหุน
แม่น6 หุน
หกหุน
ตัวนี้สามทางหกหุนคือกัน
จ้ะแล้วก็มา
ตัวนี้ มันสี่หุนตัวนี้
สี่หุนแกนกลาง
เป็นกลาง
ขาตั้งมันนี่บัดนี้
ขาตั้งก็หกเบิดแต่จะมีฝาปิดฝาปิดฝาปิดหัวปิดฝามีฝาปิดสี่อัน
เฮาสิใส่ฝาอุดนี่อยู่สี่อัน
สี่อัน
สามทางนี่ตัวหนึ่ง สี่ทางตัวหนึ่ง
สามทางตัวหนึ่ง สี่ทางตัวหนึ่งความยาวของตัวนี้ประมาณ เดี๋ยวจะมัก60 เซนนิดเท่าใดก็เดี๋ยวแต่ตัวนี้ก็คล้ายๆกัน60 เซน
ต้นทุนสิอยู่วาง100กว่าบาทเนาะตาเนาะ
<coughs> 135 บาทนี่ละบ่เกินนี้หรอก
135 บาท เออแล้วแต่สถานที่ว่าหม่องใดเขาเจ้าขายถือขายแพงจังซี่เนาะ
แล้วแต่ผู้เขาขาย แม่นๆบ่คือกันแต่อุปกรณ์มันก็ดีกว่ากันจังซี้นั่นบางอันก็ได้
มันก็แล้วแต่ยี่ห้อมันนำจังซี่เนาะจ้ะ
แม่นๆ
เอาบัดนี้ข้อดีเด้พ่อข้อดีของการเฮามาติดตั้งจังซี่นะจ้ะ
มันก็เฮ็ดให้เจ้าของบ่เมื่อยนั่นแหล้ว เพราะว่าหดได้มันก็เมื่อยเนาะ
หดหลายมันก็เมื่อย
โอ๊ยเมื่อยเหงาเนาะตักน้ำแต่ละคูมาหด
ไร่หนึ่งนี่ก็หลายเติบอยู่เด้เนาะพ่อเนาะ
โอ๊ยหลายหดจน3-4 ชั่วโมงมันก็ยากสิแล้วอยู่เนาะ
เพื่อมันสิแล้วเนาะ
มันสิแล้วมันก็เมื่อยที่ผู้เฒ่าเนาะผู้หนุ่มมันก็เมื่อยคือกันล่ะ
โอ้ยผู้หนุ่มก็เมื่อยหนูก็เศร้าคือกันนั่นแหล้ว <laughs>
<laughs>
บ่ว่าแต่ผู้เฒ่าล่ะ
เดี๋ยววิธีเฮ็ดนี่ก็มันก็มีอันนี้ล่ะ นี่แม่มีของล็อกอยู่คอมันนี่แล้วแต่ผู้ที่อันนั้นถ้าบ่เข้าใจก็โทรถามโทรมาก็ได้
จ้ะ
มันสิมีของล็อกอยู่อันนี้ใส่ตัวพอท่อ PVC สี่หุนเหนียวไฟล้นแล้วก็ เอาท่อหกเข้าก่อนแล้วก็ล้นไฟล้น ไฟล้นก็เอาสูบเข้ามันดันกันไว้เนาะท่อสี่ดันพอท่อหกหุนนี่ไว้
จ้ะ บัดนี้มันก็หมุนบัดนี้
บาดนี้ก็เอามาสูบเข้าสามทางบัดนี้
จ้ะ
ก็จงไว้ให้มันฟรีส่ำนี่ให้มันฟรีส่ำประมาณหุนหนึ่งแล้วแต่มัก
จ้ะ
ฟรีหลายก็แล้วแต่ฟรีน้อยก็แล้วแต่ แต่ว่ายามเราอั่นหัวกะโหลกที่น้ำที่อันลงสูบน้ำอย่าให้มันเข้ามันเพราะว่ามันจะ หัวกะโหลกจะไปดูดเอาดินมาเข้ามันนี่มันสิหมุนบ่ได้นะตัวนี้มันจะแน่น
อ๋อมัน ทรายนั่นเนาะจ้ะ
ดินทรายมันหยังพวกดินพวกหยังนี่ล่ะ
ตัวทรายมันเป็นดินทรายเนาะ เอาบัดนี้พ่ออัน ไดที่เฮาใส่นี่เป็นไดสูบน้ำขึ้นมาแล้วก็มาใส่แรงดันส่งเลยแม่นบ่คะ
ได้สูบน้ำขึ้นมาไดตัวนี้มันได้ ประมาณนิ้วครึ่ง สูบน้ำขึ้นมามันก็สิมา
บัดนี้สิปล่อยได้จักโตพ่อ
ปล่อยได้ อย่างอัน นั้นนะก็ห้าตัวนี่ได้นะหกตัวนี่อาจจะปล่อยมันก็อาจจะหมุนบ่เร็วปานใดนะ
เอาบัดนี้วิธีหม่องเจาะหัวมันนี่จั่งใดพ่อนี่ หม่องเจาะรูมันนี่นี่ค่ะเจาะรูนี่
เจาะหัวเรา เจาะฝาปิดนี่สองรูนี่เราเจาะเอียงเป็นเกลียวให้มันคล้ายๆเกลียว
เอาหม่องนี่
หมุนขวานะ เดี๋ยวนี่เฮาจ่อไปจังซี่นี่หูมันนี่สองหูจังซี่
แท่งซ้ายแท่งขวาจังซี่บ่คะ
บ่แท่งเอียงกันนำกันคือให้มันดุพยายามมันฉีดขึ้นข้างบนเวลามันจะมันหมุนมัน
อ๋อ
น้ำมันก็สิได้ฟงไกลๆนะ
อืมคันเฮาขึ้นอยู่กับเฮาซี้รูแม่นบ่
ขึ้นอยู่กับสี่หูกันตัวนี้ก็สี่เอียงๆขึ้นประมาณ45องศาจังซี่
อืม
ให้มันเอียงขึ้นจังซี่
มันสิ
ถ้ามันไปจังซี่มันลงต่ำแม่นบ่ล่ะน้ำมันก็พุ่งไปมันก็ต่ำมันไปต่ำจังซี่มันก็บ่ตกไกลแม่นบ่ล่ะ
อืม จ้ะ
ถ้ามันขึ้นสูงมันก็ตกไกล เวลามันก็คล้ายว่ามันแรงเหวี่ยงของมันนำมันไปหมุนไปเนี่ย
อืม
นี่มันก็นี่ก็ตัวนี้ก็จ่อสองหูจ่อหูเดียวตัวนี้มาจ่อนี่หูนึงหม้องฝามันนี่เป็นสาม
อืม หม้องฝาอุดนี่เนาะจ้ะ
ฝาอุดนี่ก็จ่อคือกันแล้วมาจ่อนี่คันเราจ่อหลายเกินไปมันก็สิแห้งมันบ่หลายซ้ำนี่พอดีข้างละสี่หู
ข้างละสี่รูทางในสองทางนอกสองจังซี้เนาะจ้ะ
เนี่ยนี่
นี่
หัวนี่สอง
จ้ะ
บาดทางข้างนี่ก็สองข้างนี่คือกันจ่อแบบเดียวกันเลย
อืม แบบนี้เขาเอิ้นแบบ เคลื่อนที่เนาะพ่อเนาะ
สปริงเกอร์ต้องไปยกไปยกมา
สปริงเกอร์เคลื่อนที่นี่ค่ะ
ถ้าเฮาบ่จะเคลื่อนที่เฮาเฮ็ดหลายๆก็ได้แต่ว่ามันเปลืองงบเลยบ่เฮ็ดหลาย
มันเปลืองแน่ แนวนี้เราก็เอาเนาะ
สิกะว่าสิเฮ็ดจัก12ตัวจัก2 12ตัวเปิดเทื่อละชุดนี่ชุดละ10ชุดละ6ตัวก็พอแล้ว
โอ้สิกะใส่ไร่หนึ่งนี่พ่อสิเฮ็ดใส่จัก12ตัวแม่นบ่คะ
แม่น ใส่ 12 ตัว
นี่ค่ะพี่น้อง อัน
มาเฮาก็เปิดเทื่อละ
เฮาก็เอามาสุบสายยางใส่จังซี้เนาะพ่อเนาะ
6 แม่นๆนี่ล่ะใช้ยาง
สุบสายยาง
ตอนนั้นมันก็มีครอบ
ก็ยางในรถเฮานี่นะมัดเอา
มัดยางในนี่แหละแต่ว่าท่อแบบนี้มันสิดีมันใหญ่ดีมันสูบง่ายเอามัดยางงัดเอาแต่ท่อใสๆมันอยากแน่นโพด
อ๋อ
แต่ว่าก็ดีคือกันแต่มันดึงมามันอยากพับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็พับคือกันแต่บ่พับยากแน่จักหน่อยกัน
แนวนี้มันจั่งบ่พับเนาะจ้ะ อืมแนวนี้มันก็ช่วยเราได้หลายเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยซอยผู้เฒ่าได้หลายเติบผู้หนุ่มก็ซอยได้นะ แบบว่ามันหดได้ดีมากเลยล่ะนี่ ว่าแทนที่เราสิไปตากหดเนี่ยเราก็ตั้งไว้เราก็ย่างไปโดนๆเราก็มาเปลี่ยน
อืม
ไปกลุ่มใหม่ไปเรื่อยๆจัก ความวงกว้างของมันนี่มันสิเบี่ยงออกได้ประมาณข้างละ3เมตรเนี่ยอย่างน้อยถ้าจ่อถูกมัน
ตัวนี้เนี่ยตัวนี้แม่นบ่คะพ่อ
แม่น
อืม
ก็เป็น6เมตรเนาะอย่างน้อยมันได้ส่ำนี้
หนูบ่มาเดือนกว่ามีนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง
ถ้าผู้บ่เข้าใจหาอยากเฮ็ดอยากหยังก็
ก็จั่งโทรมาหา
โทรมาหา
สิเว้าสู่ฟังคันพี่น้องสนใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้หนูก็ได้เดี๋ยวหนูสิ
แม่น
มาให้พ่อเลาประกอบให้เบิ่ง
เออสิประกอบให้เบิ่งก็ได้
สิประกอบให้เบิ่ง
เฮ็ดให้รายละเอียดให้เลยบ่แพงวีซ่าหรอก
เฮ็ดรายละเอียดให้เลยว่าซั่น บ่แพงบ่พ่อ
บ่
เอาคันว่าบ่แพงอีหลีเปิดน้ำให้หนูเบิ่งแหน่หนูอยากเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะ
<laughs> ไปค่ะ
ลองเบิ่งเนาะ
ไปค่ะ โอ้ยขยันแฮงค่ะพี่น้องขยันคักแน่ คุณมาพริกผักเผ็ด โอ้ยยางมั่งจัดๆเลย
ใส่ไปได้เสียงใส่
โอ้
<coughs>
พ่อเดินระบบท่อไว้เบิดตัวนี้
ใส่
โอ้เดินระบบท่อล่ะค่ะ
ยัง มองไหนมันก็มี
นี่ค่ะไดก็เป็นไดอันนี้เฮาธรรมดานี่เนาะพ่อเนาะ
ได้นี่ได้ มัน ได้ นิ้วเครื่องทอมันนิ้วเครื่อง
ได้นิ้วครึ่ง
ถ้าไปปล่อยหน่อยมันก็สิเฮ็ดให้หมอคอต่อมันอยู่มันถอดออกเลยนะมันแห้ง้
โอ อ้าวบาดนี้ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะคะพี่น้อง
แห้งคัก อันนี้ จับไฟเขานี่
จับไฟเขาบาด เบิ่งเด้อบาด คุณทำงานละค่ะ ทำงานแล้วทำงานแล้ว
ตัวนี้มันอยากจ่อต่ำนี่บ่ถูกหลักมันไหนตัวหัวมัน
ตัวนี้แม่นบ่พอ
ตัวนี้มันหัวมันจ่อต่ำโพดแต่ตัวนั้นมันไหลอยู่ทั้งเทิง
โอ้ตัวนี้จ่อหัวต่ำโพด
ต่ำโพดมันจะเวียงน้ำต่ำ
แนวนี้ลูกว่าเหมาะสำหรับการหดผักกาด
แม่นโหดน้ำผักแม่นเพราะว่า
<laughs> หดนานผักแม่นความได้นี่เนาะ แต่ว่า
เพราะว่ากันตก
สำหรับเฮาหดใหม่สูงนี่ต้องเจาะสูงกว่านี้เนาะ
ไม่สูงให้มันเวียงบ่ไกลเฮาอาศัยว่ามันสิไกลมันก็บ่ได้ง่ายดูจังซี่นะ ถ้ามันพอดีมันก็อันหูมันพอดีมันสิหมุนไว
อืม
มันแบบว่าตาเฮาก็เฮ็ดเอาศึกษาเอาด้วยเพราะว่ามันบ่มีผู้ใด เก่งกว่ากันดอกเพราะว่าเฮาก็ศึกษาเอาว่าเฮาสิเฮ็ด ให้หูมันเป็นจังใดนะ
ค่ะ
ถ้าหูมันพอดีเฮาสิเฮ็ดจังใดก็ได้ ถ้าเฮาบ่จ่อขึ้นจังซี่มันก็สิเวียง บ่ดีนะมันต่ำหลายมันสิบ่สาดไกลก็เลยจ่อสูง
อืม
แต่ตัวนี้ก็ดีพอสมควรเติบอยู่ดอกแต่บ่เสียหายดอก
จ้ะ ตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่พ่อนี่
ตัวนี้ตัวเฮ็ดที่แรกนี่
ตัวนี้ตัวแรกมันบ่นี่
แม่นซุมนั้นเฮ็ดต่อมา
เฮ็ด ลองผิดลองถูกนี่คือตัวแรกล่ะนี่
อุดหลายตัวอยู่ได้มันต่ำโพดอุดไว้อุดจ่อใหม่ก็มี
ฮะ วะ บ่
แม่นมัน
เฮ็ดหาเอาเด้อค่ะพี่น้องนี่เขาท่าเขาท่า
เฮ็ดหาเอามันบ่มีผู้ใดสิว่านั่นดอกมักแนวใดก็เฮ็ดเอา
แล้วแต่เฮาเนาะว่าเฮาสิมักแบบใด
แม่น แต่ว่าคันเด่นแบบว่าบ่มีฝาปิดมันบ่งามนะมันบ่เป็นตาทน
อืม
ก็เลยเฮ็ดทรง
เฮาผู้ลางคนก็เฮ็ดแบบเอาอันโลนไฟแล้วก็เฮ็ดทูเป๊ะๆก็ได้แม่นบ่คะ
ทูเปๆทั้งปลายมันก็ได้แต่ว่ามันก็บ่ค่อยแน่นอนมันบ่คือจอเอาหรอก
อืม
อันผู้บ่มีสว่านก็ สิใช้เด็กซี่ใช้หยังก็สิได้อยู่บ่จัก แต่ว่ามันก็บ่ดีคือสว่านดอกเนาะสว่านคู่มือก็หลายอยู่ก็
ตัวละบ่กี่บาทดอกเนาะ
ส่วนมาก แม่น แต่ว่า
เงินหลักร้อยนี่แหละพี่น้อง
ขาตั้งมันนี่ ก็สิประมาณ ท่อ PVC 6 หุ่นนี่ก็ประมาณ ท่อนละ30เซนเนาะสองท่อน ก็เป็น60กว่าเซนเนาะ
จ้ะ
ตัวขาน้ำเขาก็ให้มันยาวแน่ประมาณ60เซนถ้าสั้นหลายก็สิล่มเนาะก็กาเอาเองไผเองมันล่ะ
จ้ะ กาเองประโยชน์ใส่ซอยไผมันเนาะ
ประโยชน์ใส่สอยมันไผมันให้มันแบบว่า มันสิล่มหรือบ่ล่มเราก็เบิ่งเอาแค่นั้นเนาะมันบ่ล่มก็พอยาวหลายเราก็เปลืองงบเนาะ
จ้ะ นี่ค่ะ
เฮาเป็นแบบว่าเกษตรกรเฮาต้องประหยัด
นี่ค่ะเบิ่งใกล้ๆค่ะ
ถ้าบ่ประหยัดก็บ่ไหวคือกันเด้เนาะของมันได้ได้ก็บ่หลายปานใด นี่กำลังเริ่มเฮ็ดเพราะว่าเบิดหลายเติบแล้วล่ะวะ
เฮ็ดเล่นๆก็ได้
เฮ็ด <laughs> ก็เบิดบักหลาย
<laughs> ตามแฮงผู้เฒ่าค่ะ
เฮ็ดอีกจักสิเฮ็ดอีกจัก 6-7 โตล่ะให้มันได้12โต
เข้าท่าเด้อค่ะพี่น้องเข้าท่า มันจั่งได้อันเซามีแฮงเนาะพ่อเนาะ
แม่น
จั่งได้เซามีแฮงค่ะ
ก็ ยืนถ้าย้ายเอาหนาวแหน่จักหน่อยนะคันยามร้อนพอดีพอดี
<laughs> ยามเล่นสงกรานต์นี่พอดีหนูว่ะ <laughs> บักพริก
เดินสงกรานต์พอดี
อัน
หน่วยบักพริก เก็บไปใส่แม่มื้อนี้
วันนี้ว่าสิไปตลาดนิคม2
หมอสิไปตลาดนิคม 2
ค่ะมื้ออื่นเช้า
เก็บผลผลิตทันบ่น้อ
<laughs> นะ
มาบัดนี้ดอกไม้เป็นแนวแล้วเนาะจ้ะ
จ้ะ
ดอกไม้เป็นแนวแล้ว เก็บทันบ่น้อพอแล้วว่า
<laughs> บ่ทันก็เอาแค่
อยู่สองเฒ่าเนาะแม่เนาะ
แม่นเอาแค่อันนั้นแหละได้เท่าใดก็เอาส่ำนั้นล่ะ
อยู่สองเฒ่าค่ะ ได้ซ้ำได้ก็เอาซ้ำนั่นละว่าซั่น
เท่าใด
พ่อคะอันสปริงเกอร์แบบ เคลื่อนที่นี่พ่อเฮ็ดมาโดนแล้วบ่คะ
เฮ็ดมาประมาณบ่ทันถึงเดือนดอกก่อนที่สงกรานต์นี่แหละมันประมาณปลายเดือน มีนานี่นะ
ก่อนสงกรานต์
ประมาณปลายเดือนมีนานี่แหละก่อนสงกรานต์
จ้ะ
เฮ็ดเพราะว่าคันกกไม้กกตอกเฮาคันบ่เฮ็ดบ่เอาสปริงเกอร์มาหดทนหดก็เมื่อยพี่ดอก บาดก็เลยเฮ็ดสปริงเกอร์ก็เฮ็ดขึ้นมาเลยประมาณ4อัน5อันนั่นแหละแต่ว่าสิเฮ็ดให้มันถึง12อัน หดเบิดทุกกกล้วยกกอ้อยมันก็ พวกนี้มันก็ต้องการน้ำไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าบ่เปียกแห้งแต่ว่าให้ชุ่มไปเรื่อยๆมันก็จั่งงามนะ
จ้ะคือเฮาหดคู่มื้อเนาะพ่อเนาะ
ก็อันอยู่นี่บ่ถึงมาหดคุมื้อดอก
มื้อเว้นมื้อ2-3มื้อจั่งซี้แม่นบ่คะ
คือว่ามัน 2-3 มื้อหรือว่า แล้วแต่จังหวะมันแห้งหลายเราก็หดดูแหน่คันมันบ่แห้งคือมีฝนมาเราก็ถอยๆไว้เบิ่งดินเบิ่งหยังเอา
ก็เบิ่งเอานำว่าซั่นซะ
เบิ่งกกไม้มันถ้ามันเหี่ยวหลายเราก็นั่นบ่ให้มันเหี่ยวน่ะดีที่สุดมันสิได้ใหญ่ไปเรื่อยๆก็ใหญ่เร็วต้นมันก็สมบูรณ์ดี ถ้ามันขาดน้ำมันก็บ่ไหวคือกันเนี่ยกกไม้กกตอกเราก็บ่ใหญ่ง่าย
จ้ะ
ปลูกว่าอยากให้มันงามแต่ว่า บ่รดมันก็คือเก่า
มันก็คือเก่าเนาะ
<laughs> ซ้ำเก่า
เอาบัดนี้พ่ออันมาเฮ็ดโคกหนองนาไร่หนึ่งนี่ พ่อเห็นความแตกต่างก่อนเฮ็ดกับหลังเฮ็ด อยู่บ่คะ
มันก็มีความแตกต่างมันได้ประโยชน์หลายอย่างเลย
กับเราบ่เฮ็ดอันใดดีกว่ากันพ่ออันเฮ็ดกับบ่เฮ็ดนี่ล่ะ
เฮ็ดมันดีแหล้วคันว่าเฮ็ดมันดีล่ะ
มาสร้างถามแท้
มัน <laughs> คันขึ้นมาเฮ็ดมันดีโลด <laughs>
<laughs> มาสร้างถามแท้ว่าติ
อันดับแรกมันคือได้มีหนองน้ำหนองเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังเนาะอันดับแรกเนาะ
จ้ะจ้ะ
พอได้อยู่ได้กินนะพอได้ขาย
ของคุณสา ก็ ตึกปลากินตึกไปขายแหน่นี่ล่ะก็พอได้ ถือไปขายก็พอได้หัวอาหารปลาได้กับข้าวกับน้ำนี่ล่ะหมู่มันเล่น
พอได้หมู่มาเล่นนำจ้ะ
อืม
นำก็
พอได้กินได้อยากนี่ล่ะเนาะพ่อเนาะ
<coughs> บ่ได้กินได้ยากคือจังพวกนี้ก็
อย่างน้อยๆก็เหลือกินเราก็ขายเนาะ
มันก็เหลือกินก็ได้ขายที่บ้าน
หมู่ อสม. แฮ่งว่าสินัดมา
บ่ ขายก็หมู่มาพี่น้องมาก็ให้พี่น้องไปนำเอา
มากินปลาอยู่
<laughs>
ไปฝากพี่ฝากน้องมันก็ดีใจ
อืม
ของฝากเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านว่าสิไปกินปลาอยู่เด้อ
อืม
มัน
ว่าซั่นกับผู้ใหญ่บ้านนัดหมู่มา
ของดีเนาะพ่อเนาะ
ของดีมัน
ของดีตัวเราบ่ได้ใส่หวานใส่ยาเนาะเราบ่ได้มี่พิษมีภัยอิหยังต้นกล้วยต้นอ้อยก็งามขนาดเลย
บ ได้ฉีดยา ความงาม ปีหน้าแล้วมันสิเป็นออกดอก
มาชุดหน้าย้านอ อกหน่วย
งวดหน้าหนู
ออกหน่วย
อยู่
สิมาใหม่อีกอยู่ใดนี่
กะว่ามันเป็นดอก
สิมาใหม่กะว่ามันออกดอกออกหมากกะว่ากล้วยใกล้สิสุกหนูสิมา
ตอนมันสุกน่ะมามันถูกกิน
<laughs> ตอนมันสุกมาเนาะ
มันสิได้ฝากได้ต้อนกัน
เอาพ่อค่ะวันนี้ฝากหาพี่น้องผู้ที่มาเฮ็ด เกษตรแบบผสมผสานหรือผู้ที่เดินตามศาสตร์พระราชานี่จ้ะ ว่าเฮามาเฮ็ดแล้วนั่นเฮาได้หยัง จากการเฮ็ดโครงการนี้หรือว่าผู้ที่บางคนเขาเจ้าก็ได้งบประมาณในการเฮ็ดบางคนก็ทุนเจ้าของจังซี่นะจ้ะ บัดนี้พอมีแนวใดฝากให้กับพี่น้องผู้ที่ลงมือแบบเฮาเฮ็ดนี่บ่คะ
ก็อยากให้พี่น้องพากันมาเฮ็ดแนวนี้ล่ะเพราะว่าเฮ็ดแนวนี้มัน ถ้าว่าเราอยากหยังมันก็ได้กินนั่นนะเราปลูกไว้ล่ะเราอยากหยังก็เก็บกินโลดก็สำบาย
จ้ะ
บาดนี้เหลือกินก็ได้ขาย เหลือขายก็ได้ให้พี่ให้น้องไปจั่งซี้พี่น้องมายามเราก็ได้ให้ไปยามพี่น้องเราก็ได้เอาไปให้จั่งซี้นะ
จ้ะ
มันกินบ่เบิดหรอกคนเราเนาะขายก็ขายบ่เบิดคัน
จ้ะ
มันส่ำไร่หนึ่งก็หลายเติบแล้วล่ะคันสำหรับผู้เฒ่าสองคนก็ได้
<laughs> มีความสุขบ่คะพ่อ
มันมีความสุขต่อเพราะว่าเรา ก็เบิ่งปูเบิ่งปลาเบิ่งได้ออกกำลังกายนำเด้ผู้เฒ่าออกกำลังกายคันมีแต่นอนขดอยู่มันก็จังเกี่ยวเขาได้เนาะร่างกาย
อืม อันพ่อบ่อยากนั่งกินนอนกินบ่พ่อ
บ่มักแนว <laughs>
<laughs> พ่อบ่อยากนั่งกินนอนกินแล้ว <laughs> บ่อยากเป็นคนสำบายเนาะพ่อเนาะ
บ่อยากเป็นคนบ่อยากเป็นคนสำบายปานใด คนสำบายหมู่ป้อนข้าวแฮ่งหาย
<laughs> บ่เอาบ่พ่อหมู่ป้อนข้าว
บ่มัก
บ่เอาว่าซั่นบ่มักว่าซั่น
กินเองกินเอง
อันแล้วบัดนี้ถ้ามีพี่น้องผู้สนใจเนี่ย เรื่องการเฮ็ด กังหันแบบ
สปริงเกอร์
สปริงเกอร์บนบกเฮานี่นะพ่อ
ก็ให้
พ่อยินดีสิเป็น
ยินดีสิสอนให้เป็นแบ่งปันให้สิสอนให้เบิดนั่นล่ะมัน
แบ่งปันให้เพิ่นบ่คะ
ถามโลดถามมาโลดบ่ยาก
เอาเบอร์โทรศัพท์หน่อยพ่อ
เบอร์โทรศัพท์ มัน0 087 412 2252
ของพ่อเองมันบ่คะ
แม่น
พ่อหยังคะ
เพราะว่าม่อนเทพเรือนเจริญครับ
พ่ออมรเทพเรือนเจริญเนาะค่ะเนาะ พิกัดแปลงนี่อยู่บ้านไม้ผู้ทองเนาะพ่อเนาะ
ไม้ภูทอง
เป็นไม้ผู้ทองแต่ว่าเพิ่นหันเป็นราษฎรบ้าน โชครังสรรค์
แม่นมันโชครังสรรค์
ตำบลคันไหลตำบลเดียวกันนั่นละหมู่บ้านอยู่ต่อติดกันเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะหนูมารบกวนคุณพ่อกับคุณแม่ตอนรอบค่ำค่ะ
ครับ เดี๋ยวปะ
มาเยี่ยมยามถามข่าว ขอบคุณหลายๆค่ะคุณแม่ธนาภาเรือนเจริญขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้าจ้าบ่เป็นหยังจ้า
ขอบคุณคุณพ่อนำนะคะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวหนูจังสิมา
นะบ่เป็นหยังโอกาสหน้าจั่งมาเบิ่งใหม่
เยี่ยมยามถามข่า
มาพอดี
ครับ
วสิให้พ่อมาอัน
ละกล้วย
อันสอนวิธีอันนี้อยู่ประจักษ์นี่
ครับ
<laughs> หาพี่น้องสนใจนะคะก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อ
มีผู้สนใจก็จั่งมาเบิ่ง
คอมเมนต์ใต้คลิปเดี๋ยวหนูสิมาให้พ่อเรา
เฮ็ดรายละเอียดให้เบิ่งประกอบให้เบิ่งก็ได้หรือขึ้นมาเบิ่งก็ได้
เฮ็ดรายละเอียดให้เบิ่งค่ะ ค่ะขอบคุณได้หลายค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอกาสหน้าจังพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามรับชมขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะสวัสดีจ้า
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับ